ก็พอดีตอนนี้เจเพิ่งตื่นนะครับทุกคนก็เดี๋ยวขอไปอาบน้ำทำอะไรก่อนนะเดี๋ยววันนี้ เจจะมาบอกนะครับว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ อาบน้ำก่อน น้ำกันดีกว่า ก็ ตอนนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จน้ำยังไม่ได้เป่าผมเลยนะครับก็ เดี๋ยวนี้ vlog ของเจในวันนี้นะครับเดี๋ยว ตอนนี้เราจะมา feel แบบ คิว แอนด์ เอ กันแล้วก็เดี๋ยว เจจะมาบอกเจ็ดสิ่งในตัวเจนะครับที่เจชอบที่สุดนะครับหรือว่า my favorite ของเจนะครับก็ โอเค ในระหว่างที่เราจะ รอผมแห้งแล้วก็เราจะมาเริ่มกันเลยครับทุกคน ก็สำหรับสิ่งแรกที่เจชอบนะครับนั่นก็จะเป็นเจขอเลือกเป็นสีแล้วกันนะครับสีที่เจชอบนะครับก็คือสีขาวดำนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าสีสองสีมันมันมีอะไรที่เข้ากับเจในหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะทั้งสิ่งของที่เจใช้หรือว่าทั้ง พวกเสื้อผ้านะครับก็จะส่วนมากก็จะเป็นสีขาวดำนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสีขาวดำนะครับก็ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันขาวดำยังไงนะครับมันขาวดำจริงๆทุกคนนี่นะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของสีดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับแล้วก็พวกบินนี่เนี่ยของเจเนี่ยก็ที่ใช้ซ้อมนะครับก็จะเป็นดำขาวดำอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เว้ย มาไงเนี่ย ผ้านะครับก็จะมีความ ขาวดำนะครับส่วนน้อยนะครับที่จะเป็นแบบสีๆเนี่ยอย่างอย่างตัวนี้ก็ จะเป็นส่วนน้อยนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นสีดำนะครับที่เจใส่ในชีวิตประจำวันบ่อยที่สุดนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็สำหรับศิลปินที่เจชื่นชอบนะครับก็ ต้องบอกเลยว่า บอกวงก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เจติดตามมาวง เอ็น ซี ที อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น ซี ที ยู เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด หรือว่า เอ็น ซี ที Dream นะครับซึ่งเจก็ติดตามอยู่นะครับแล้วก็ ว้าวเป็นวงที่ ตอนนี้เจคลั่งรักมากๆนะครับเพราะว่า เจเพิ่งเป็น เพิ่งได้ฟังลองฟัง เอ็น ซี ที จริงๆก็เมื่อต้นปีนะครับเพราะว่าโดยพี่ขุนพลนะครับ เป็นคน ที่ป้ายยานะครับเพราะว่าตอนแรก ตอนแรกเจเป็นด้อมของ บี ที เอส นะครับเป็น อาร์มี่ นะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็น อาร์มี่ อยู่นะครับแต่ว่า เราก็อยากหาอะไรใหม่ๆแล้วก็ลองฟังเพลงใหม่ๆซึ่ง เอ็น ซี ที ก็เป็นอีกหนึ่งวงที่ตอนนี้เจกำลังชื่นชอบมากๆนะครับแล้วก็คือเจโดน เอ็น ซี ที ตกไปแบบว่า ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แบบ ใจเจมีเท่าไหร่เจให้ไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งศิลปินนะครับ หรือว่า member ของ เอ็น ซี ที ที่เจชื่นชอบเนี่ย แล้วก็มีเขาเป็น IDOL จริงๆก็คือมีมันมันมีหลายคนมากเลยอะมีทั้งพี่แทยงนะครับ พี่มาร์คแล้วก็พี่เต็นนะครับ ซึ่งทั้งสามคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เจ อยากจะเป็นเหมือนเขาให้ได้สักวันหนึ่งนะครับ เพราะรู้สึกว่าพี่เขาเก่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ มีความ เป็นศิลปินมากๆ ซึ่ง วันหนึ่งเจอยากจะเป็นเหมือนพี่เขาให้ได้นะครับ แล้วก็อยากจะเก่งเหมือนพี่เขาให้ได้ทั้งสามคนนะครับ แล้วก็ ต้องบอกเลยว่า เอ็น ซี ที เจรักทุกคนนะครับ รักแบบ รักมากก็เลย แต่ว่านี้เจเลือกเมนแล้วกันนะครับ เป็นเมนของเจสามคนนะครับ ซึ่ง ไม่สามารถมีคนเดียวได้จริงๆเมน เพราะว่าโดนตกทุกคนเลยนะครับ ซึ่งเพลงที่เจชอบอยู่ในตอนนี้นะครับของ เอ็น ซี ที นะครับ หนึ่งสองเจ็ด ก็คือ Two Baddies Two Baddies One Porsche นะครับ Two Baddies นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่เจคลั่งรักมากๆในตอนนี้นะครับ ซึ่งเวลาไปซ้อมเนี่ยก็จะเปิดตอนวอร์ม เปิดฟังก่อนนอน กินข้าวก็จะฟังแบบ ฟังเพลงนี้ตลอดนะครับ เพราะว่ารู้สึกชอบมากๆ มัน โอ้โห แบบ โดน โดนเพลงนี้ตกแบบล้าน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 รอบแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่เจชอบมากๆ แล้วเจ เจรู้สึกว่าเจให้เป็น เพลงแบบเพลง of the year ของเจนะก็คือ Sweet Dream นะครับของ เอ็น ซี ที U นะครับ ซึ่งเพลงนี้ดีมากนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนไม่ได้ฟังก็ลองไปฟังดูนะครับ มันดีมากจริงๆนะครับ นี่เจอวด เพิ่งไปเพิ่งไปซื้อมานะครับ เป็นอัลบั้ม Two Baddies กับแผ่นเสียงนะครับ ซึ่งมันดีมากๆ ก็สำหรับสัตว์ที่เจชอบนะครับ ซึ่ง ไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวเจพาทุกคนไปดูเลยดีกว่าว่าเจชอบสัตว์อะไรนะครับ เราจะไปหาน้องกันนะครับ ไม่รู้ว่าน้องนอนหรือยังนะครับ น้องไปแอบอยู่ใต้โต๊ะนะครับ ไม่รู้ เอ้า ไปไหนแล้ว น้องชื่อน้องใจฟูนะครับทุกคน นี่เจเป็นทาสแมวแบบ หลงน้องมากๆตอนนี้นะครับ ยอง ยอง สวัสดีพี่ๆยัง อืม มันเขี้ยว สนมากนะครับ น้องตอนนี้สี่เดือนนะครับ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย นอนทั้งวัน นะครับ โฟ เข้ามือหน่อยเข้ามือหน่อย อันนี้ก็เป็นสัตว์ที่เจชื่นชอบนะครับ ส่วนข้อต่อไปนะครับก็เป็นอวัยวะในร่างกายตัวเองนะครับหนึ่งอย่างนะครับที่ชอบที่สุดเจชอบ หลังมือตัวเองนะครับแล้วก็ชอบนิ้วตัวเองเพราะรู้สึกว่า มัน มันบอกไม่ถูกอะเวลาชอบชอบชอบมองหลังมือตัวเอง มัน เนียนๆอะไรยังไงก็ไม่รู้นะก็เลยชอบนะครับ ต่อไปเป็นของหนึ่งอย่างในห้องนะครับที่เจชอบที่สุดนะครับซึ่ง สิ่งนี้เจเชื่อว่าทุกคนก็ชอบแล้วเจต้องบอกว่าเจรักมันมากๆนะครับก็เป็นสิ่งนี้ เป็นหมอนนะครับซึ่งเจ้านี้เป็นหมอนที่ เจรักมากๆนะครับเพราะว่ามันนอนสบายมากๆแบบสบายมากแล้วก็มันทำให้เจหลับไหลโดยแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับสำหรับเจ้าหมอนนี้ ร้ายกาจมาก สำหรับสิ่งต่อไปนะครับที่เจชื่นชอบนะครับเวลาเจว่างหรือว่าจะมีเวลานะครับก็จะแอบแวะมาเล่นเกมสักนิดนึงนะครับเพราะเจรู้สึกว่ามันเป็นวิธีการรีแลกซ์ของเจแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเล่นเราสบายใจ แล้วก็ ใจเย็น หรือเปล่า ก็เลยสิ่งนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เจชอบทำนะครับซึ่งเกมที่เจชอบเล่นเนี่ยก็คือเกมบอลนะครับชอบเล่นเกมบอลมากแล้วก็อาจจะมีเกมแบบ เอ่อยิงปืนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแต่ว่าที่เล่นบ่อยๆเนี่ยจะเป็นเกมบอลนะครับเพราะว่ามันสนุกมากนะครับ แล้วพี่ๆทุกคนชอบเล่นเกมอะไรกันนะครับก็แนะนำกันมาได้นะครับเดี๋ยวเจจะลองไปเล่นดูนะครับมีเวลาเล่นหรือเปล่า ก็สำหรับข้อสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนก็ ต่อไปเนี่ยเป็นคำถามที่ถามว่าทริปที่เจชื่นชอบนะครับที่ในการไปเที่ยวเนี่ยเป็นทริปไหนนะครับซึ่งทริปสำหรับทริปเจเวลาจะไปเที่ยวเนี่ยเจจะชอบ กลับหัวหินครับเพราะรู้สึกว่า หัวหินเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เจรู้สึกว่าเวลาเจไปมัน มันทำให้เจสบายใจแล้วก็ผ่อนคลายมากๆนะครับเวลาเจอเรื่องเครียดๆหรือว่าเราทำงานมาหนักๆนะครับเวลาไปที่กลับไปที่หัวหินเนี่ยก็ เหมือนกลับบ้านแล้วก็ไปฮีลใจตัวเองนะครับซึ่งก็มีตายายอยู่ที่นั่นด้วยนะครับก็ได้กลับไปหาแกทั้งสองคนด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอกันเลยนะครับ ก็คิดถึงแกมากๆแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวคงกลับไปอีกรอบนึงนะครับช่วงปีใหม่แล้วก็ กลับไปเยี่ยมเยียนแกแล้วก็กลับไปหาเพื่อนๆบ้างนะครับเพราะว่ารู้สึกคิดถึงเพื่อนๆที่หัวหินมากนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆดูอยู่อยากบอกว่าคิดถึงมากๆนะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับ คิว แอนด์ เอ เจ็ด ข้อนะครับในวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง my favorite ของ JAY นะครับ ซึ่งก็ดีใจครับที่ได้มาแชร์สิ่งที่ JAY ชอบให้พี่ๆทุกคนได้รู้นะครับ แล้วก็สนุกมากเลยวันนี้ที่ได้แชร์สิ่งต่างๆนะครับที่ JAY ชอบนะครับ ก็หวังว่าพี่ๆทุกคนจะชอบนะครับสำหรับ vlog นี้นะครับ ก็วันนี้เป็นมันก็เป็น vlog ชิลๆนะครับ เราไม่ได้อะไร ก็อาจจะแต่งตัวชิลๆนิดนึงนะครับ ก็โอเค และจนจบคลิปผมก็ยังไม่แห้งนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับ ใน vlog นี้ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกใน vlog หน้านะครับ ไว้เจอกันนะครับ